แล้วเหตุผลที่บ้านใหญ่จะไปซบก้าวไกลอ่ะมันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ
อันแรกเลยกระแสก้าวไกลแรงต่อเนื่องนะถึงแม้จะไม่หวือหวามากแต่ว่าก็อยู่ระดับแรงเมื่อเทียบกับพรรคการเมืองอื่นๆ
ไม่หยุดครับ ตอนนี้เครือข่ายการเมืองเริ่มอ่อนแรงลงครับเพราะเครือข่ายนั้น ช่วยบางอย่างสำหรับคนรุ่นใหม่ไม่ได้เลยครับ
คือบ้านใหญ่นะ
ต่อมา
รถกระสุน
บ้านใหญ่การเลือกตั้งแต่ละคราวเนี่ยเขาพูดกันหลักสิบหลักร้อยครับ
โอ้ใช่ โอ้เยอะมาก
แต่ก้าวไกลไม่ต้องหลักสิบหลักร้อยมันลอยมาครับ
<laughs> กระแสบวกกระสุนทำให้คว้าชัยง่ายขึ้น
เห็นไหมล่ะตอนนี้ถามว่าพื้นที่บ้านใหญ่ไหนบ้าง
ยกตัวอย่างก่อนแล้วกันเอาที่โคราชก่อนฮะโคราชตอนนี้นะฮะตระกูลรัตนเศรษฐ์เนี่ยคุณวีรัตน์ตอนนี้เหมือนจะส่งลูกนะฮะ
ครับ
อธิรัตน์เนี่ยชิงนายกอบจในนามของก้าวไกลนะฮะต่อไปที่เชียงใหม่
นี่ เชียงใหม่นี่น่าสนใจอย่างยิ่งคุณทัศนีสสกุ้ง
ตระกูลไหน ครับ
หลังการเลือกตั้งและพ่ายศึกรอบนั้นเนื่องจากย้ายเขตประกาศลาออกจากเพื่อไทยเลยครับ
ครับ
และรอบนี้เขาบอกว่าทัศนีซึ่งเป็นตัวแทน บูรณุปกรณ์จะเข้าไปสีส้มครับ
ก้าวไกลนะ
ใช่
โอ้โหนี่ยังไม่พูดถึงปากน้ำอีกนะ
ดูอีกที่หนึ่งนะพี่วีปากน้ำก็เดือดแล้วดูอีกที่หนึ่งเขาบอกที่ปทุมธานีตอนนั้นตอนนี้มีคำถามขึ้นมาว่า
ปากน้ำ ครับ
แจ๊สอะสีอะไร
ไม่ใช่แดง
มีวันนี้เพราะพี่ให้
ถ้ามีวันนี้ไม่เมื่อก่อนสีแดงใช่ไหมแต่ตอนนี้ออกไปทางส้มหรือเปล่า เพราะฉะนั้นยังมีปากน้ำยังมีปทุมอีกที่แนวโน้มจะซบก้าวไกลแล้วก้าวไกลมีแนวโน้มตอนนี้กระแสกำลังมาแรง
ในขณะที่พรรคก้าวไกล กำลังรอลุ้นในดาบสองหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการนำมาตรา 112 ไปหาเสียงว่าจะมีการแก้ไขอย่างหนึ่งอย่างใดนั้น เข้าข่ายล้มล้างการปกครองยังสุ่มเสี่ยงอยู่แต่พรรคการเมืองนักการเมืองจมูกเขาไวครับเขารู้ว่าอะไรที่พึ่งได้อะไรพึ่งไม่ได้
เขาบอกว่าการเข้าไปสังกัดใต้ร่มเงาของก้าวไกลนะกระสุนใช้น้อยลง
อ๋อ
เพราะกระแสมันช่วย
กระสุนน้อยลงกระแสช่วยและตอนนี้คนรุ่นใหม่ที่เป็น voter
ครับ
ไม่สนชื่อไม่สนเสียงไม่สนว่าคือใครแต่สนใจว่าก้าวไกลหรือพรรคไหนครับ
แต่แน่นอนครับกระแสนี้ไม่ใช่ว่าจะมาอย่างทะลักทลายเพราะก้าวไกลเองเขาระวังเหมือนกันเพราะถ้าเข้ามาเยอะและไม่ตรงกับสเปคไม่ตรงกับอุดมการณ์จะมีปัญหากับพรรคย้อนไปดูเมื่อน่าจะเป็นวันที่5มั้งฮะ5
ครับ
มกราคมมั้งฮะคุณพิธาออกมาประกาศยุทธศาสตร์
ครับ
ก็เรียกแผนธุรกิจ
ครับ
แผนของพรรค
ยุทธศาสตร์และแผนพรรคครับ
ในปี 67 มีหลายเรื่องครับ แต่ที่น่าสนใจมีอภิปรายประชุมใหญ่ก็ว่ากันไป
แนวทางของเขาก้าวไกลไม่ว่าเกมการเมืองจะเป็นเช่นไร
ครับ
เขาจะเดินเรื่องของหนึ่งการทำหน้าที่กรรมาธิการและสสในสภาครับ
กัน เดือนเมษาอภิปรายทั่วไปหรือว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จะเป็นเวทีโชว์ขีดความสามารถและศักยภาพของสสครับ
และในเมษานี้ประชุมใหญ่สามัญพรรคก้าวไกลนี้
ถ้าไม่โดนมรสุมอย่างหนึ่งอย่างใดติดล็อกประการใด
ครับ
คุณพิธากับทีมต้องปรับบริบทว่าด้วยเรื่องตัวการตัวแทนใหม่
และอาจเป็นได้ที่คุณพิธาจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคนะจับตา Move forward policy fast party พฤษภาคมมิถุนาสิงหาอภิปรายงบประมาณ
งบประมาณปี 68 ครับ
68และก็นี่ไงฮะที่จะพูดถึงก็คือว่าเตรียมการเลือกตั้งนายกอบจ.ปลายปี67นะครับ
เข้าใจว่าหลังจากนั้นพอพ้นปี 67 จะนำไปสู่สนามเลือกตั้งท้องถิ่นครับ
ครับ
เวทีนั้นแหละครับ ตอนนี้เขาบอกว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ในแทบทุกจังหวัดแตกกระเจิงครับทำไมเป็นเช่นนั้นครับ
การเลือกตั้งปี 63 ต้องบอกว่าคณะก้าวหน้าเนี่ยส่งผู้สมัครนายกอบจเนี่ย
12 จังหวัด
ถือว่าไม่ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะตอนนั้น
ส่งอบจ 12 จังหวัดผลปรากฏว่าไม่ได้เลยสักจังหวัดหนึ่งครับ
42 จังหวัดไม่ถือว่าตอนนั้นพลาดเป้ามากตอนนี้ก็จะปรับทัพใหม่
ตอนนั้นพี่วีเขาใช้คณะก้าวหน้ามีธนาธรปิยบุตรและคุณช่อ
ครับ
เดินทัพแต่ตอนนี้เขาบอกสลัดแบบนั้น
ปรับแผนแล้ว
ทิ้ง ปรับมาใช้ก้าวไกลดีกว่าเพราะแบรนด์ดีกว่า
ถึงตอนนี้ต้องบอกว่าหลายบ้านใหญ่หลายท้องถิ่นเนี่ยมุ่งมาที่ก้าวไกลนะฮะ
ในสายตาประชาชนครับ ยุทธศาสตร์ที่ถูกประกาศไว้ตั้งแต่ต้นปีครับ ประกาศไว้ชัดเลย
4 จังหวัดแล้วใช่ไหม
การเมืองท้องถิ่นที่พรรคก้าวไกลระดมสรรพกำลังเพื่อตีให้แตกกลุ่มเป้าหมายมี4จังหวัด
แน่นอนครับนี้ 4 จังหวัด
เปิดตัวนะว่าที่ผู้สมัครอบจ.ไปแล้ว
4 จังหวัดนี้ถือว่าเป็น4 จังหวัดยุทธศาสตร์นะหลายจังหวัดเนี่ยก็กวาดทั้งจังหวัดสสมาแล้ว
ครับ ลำพูน
ครับ
อุดรธานี
โอ้
ตราดภูเก็ตครับ
อุดรธานีเคยเป็น พื้นที่เป็นจังหวัดของคนเสื้อแดงตอนนี้เป็นสีส้มไปเรียบร้อยแล้วและคาดว่าภายในเดือน มีนาคมนี้
ครับ
จะประกาศทุกจังหวัดเพื่อเตรียมสู้ศึกนู้นฮะปลายปีนู่น
เขาถามว่าแล้วช่วงเนี้ยตอนนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งแต่มกราเป็นต้นมาเนี่ยก้าวไกลเดินสายครับ
นี่
จัดตั้งโครงสร้างตัวแทนพรรคประจำจังหวัดครับ
ครับ
และตัวแทนพรรคประจำอำเภอรวมเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัด
ครับ
ทำหน้าที่อะไรครับ เป็นนกลไกสำคัญในการมีส่วนร่วมตัดสินใจหาคนเข้ามา แล้วคัดเลือกคนให้พรรคพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ของพรรค
นี่ไง ครับ
ต่อมาเป็นนกลไกสำคัญในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะ นายกอบจ.
นายกเทศมนตรี
ครับ
นายกอบต.
โอ้โห
นายกเทศมนตรีตำบลครับ
ลงลึกมากเลยนะ
ใช่
ลงลึกมากการเมืองท้องถิ่นลึกมากเลย
คณะกรรมการพรรคระดับจังหวัดมีสิทธิ์คัดสรรผู้สมัครได้ด้วยตัวเอง
ครับ
พี่วีนี่คือ
โอ้
พรรคการเมืองที่มี ตัวแทนระดับจังหวัดเข้ามามีอำนาจตัดสินใจ
แน่นอนครับการเลือกตั้งเมื่อปี 66 14 พฤษภาใช่ไหม
ครับ
ทำให้แบบกระแสก้าวไกลกับบ้านใหญ่นี่เปลี่ยนเลยฮะเมื่อก่อนบ้านใหญ่จะอยู่ที่ไหนบ้างจะอยู่ที่ภูมิใจไทยจะอยู่ที่เพื่อไทยแต่การเลือกตั้งที่ผ่านมาทำให้กลุ่มบ้านใหญ่คิดใหม่
ครับ
แม้ตัวเองจะไม่ส่งแต่มันรุ่นของทายาท
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นกระแสของบ้านใหญ่ตอนนี้ซบเพื่อไทยซบก้าวไกล
ทำไมซบครับ เหตุผลเราไม่ต้องยกมาจากคุณชัยธวัฒน์ ตุลาธนบอกชัด คนที่เลือกก้าวไกลเนี่ยนะ
ครับ
เขาคงไม่ดูว่านามสกุลไหน
ก้าวไกลตัวก้าวไกล
และก้าวไกลก็เวลาพิจารณาก็ไม่ดูที่นามสกุลไหนว่าจะรับไม่รับ ประชาชนเขาเลือกก้าวไกลเขาไม่ได้มองที่นามสกุลและเครือข่ายทางการเมือง กลุ่มบ้านใหญ่มองเห็นชัดเลยปล่อยไปเป็นแบบนี้ หน้าไหนก็ไม่รู้มาล้มยักษ์แน่นอน
ก็คือว่าคนที่เลือกก้าวไกลเขามองที่อุดมการณ์ก้าวไกลเพราะฉะนั้นการดึงคนเข้ามามีส่วนสำคัญสนามท้องถิ่นชี้ชะตาบ้านใหญ่ที่ไหนบ้าง
ครับ เลือกอบจ.เลือกสอบจ.
ครับ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
ครับ
เลือกนายกเทศมนตรีทั้งหมดจะเกิดขึ้นปลายปี 67 ลากไปถึงปี
ถึงต้นปี
68 ครับ
ซึ่งสัญญาณตัวแปรนี้จะบอกถึงการเมืองระดับชาติไงเพราะการยึดหัวหาดหรือว่า พื้นที่ของการเมืองท้องถิ่นมีผลต่อการเมืองระดับชาติครับ
แล้วเหตุผลที่บ้านใหญ่จะไปซบก้าวไกลอ่ะมันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ
อันแรกเลยกระแสก้าวไกลแรงต่อเนื่องนะถึงแม้จะไม่หวือหวามากแต่ว่าก็อยู่ระดับแรงเมื่อเทียบกับพรรคการเมืองอื่นๆใช่ไหม
ไม่หยุดครับ ถึงตอนนี้กระแสก้าวไกลยังแรงแซงหน้าเพื่อไทยครับ
ครับ
สูตรตอนนี้เครือข่ายการเมืองเริ่มอ่อนแรงลงครับเพราะเครือข่ายนั้น ช่วยบางอย่างสำหรับคนรุ่นใหม่ไม่ได้เลยครับ
คือบ้านใหญ่นะ
ต่อมา
รถกระสุน
บ้านใหญ่การเลือกตั้งแต่ละคราวเนี่ยเขาพูดกันหลักสิบหลักร้อยครับ
โอ้ใช่ โอ้เยอะมาก
แต่ก้าวไกลไม่ต้องหลักสิบหลักร้อยมันลอยมาครับ
<laughs> กระแสบวกกระสุนทำให้คว้าชัยง่ายขึ้น
เห็นไหมล่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้ามีกระแสกระสุนตุนไว้อยู่ในมือ ง่ายครับเดินเข้าสภาเนี่ยตอนนี้ถามว่าพื้นที่บ้านใหญ่ไหนบ้าง
ยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน
ที่แปรเปลี่ยน สีไม่ว่าจะสีน้ำเงินสีฟ้ามาเป็นสีส้ม
เอาที่โคราชก่อนฮะโคราชตอนนี้นะฮะตระกูลรัตนเศรษฐ์เนี่ยคุณวิรัตตอนนี้เหมือนจะส่งลูกนะฮะ
ครับ
อธิรัตน์เนี่ยชิงนายกอบจในนามของก้าวไกลนะฮะ
ตอนนี้นายกอบจจากการเลือกตั้งในรอบที่แล้ว
ครับ
ยลดาหวังสุภกิจโกศล
ครับ
ภรรยากำนันเปาะ
กำนันเป๊าะ
ชนะไปด้วยคะแนน 617,000 กว่าคะแนนครับ
ถือว่าขาดนะ
ชนะคณะก้าวหน้าซึ่งก็คือคุณสาธิตปิติวราไป ที่ได้คะแนนไป 255,000 กว่าคะแนนครับพี่วีรอบนี้ถ้าคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ซึ่งเดิมทีเนี่ย4
ครับ
เก้าอี้ 5 เก้าอี้รัตนเศรษฐ์คลองอยู่ไม่เหลือสักเก้าอี้หนึ่ง
เขาบอกว่ารัตนเศรษฐ์ไปเจรจากับหวังสุภกิจโกศลไม่สำเร็จไม่ยอมหลบให้ <laughs> คุณยลดาประกาศว่าจะสู้อีกสมัยหนึ่งก็ทำให้คุณวิรัตต้องส่งลูกชาย ไปสังกัดก้าวไกลสนุกฮะ
สนุกครับ
จังหวัดนี้สนุกครับ
แล้วถามว่าคณะ ตัวพรรคก้าวไกลจะรับ รัตนเศรษฐ์เข้าหรือไม่ไปดูก่อนหน้านี้นะคุณธนาธร และคณะก้าวหน้ายังรับนักการเมืองย้ายพรรคเข้ามาลงสมัครสอบจเลย
ต่อไปที่เชียงใหม่
นี่ เชียงใหม่นี่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ตระกูลไหน
คุณทัศนีสสกุ้ง
ครับ
หลังการเลือกตั้งและพ่ายศึกรอบนั้นเนื่องจากย้ายเขตประกาศลาออกจากเพื่อไทยเลยครับ
ครับ
และรอบนี้เขาบอกว่าทัศนีซึ่งเป็นตัวแทน บูรณุปกรณ์ จะเข้าไปสีส้มครับ
ก้าวไกลนะ
ใช่
โอ้โห
และถ้าเป็นแบบนั้นครอบนี้นะพี่วีเอ๋ยสนุกสนานแน่นอน
ที่เชียงใหม่เนี่ยเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลไป7ที่นั่งนะ
ตีบ้านใหญ่กระเจิงเลยครับเพื่อไทยเหลือ2ครับ
<laughs>
ได้พลังประชารัฐไป1
เพราะนั้นถ้าเลือกตั้งท้องถิ่นใครสังกัดก้าวไกลก็มีแรงหนุนนะอย่างน้อยมี 3เสียง
ผมว่านายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเนี่ย
ครับ
หนาวละครับคราวนี้ครับ
มาดูตราดกับอุดรบ้างครับ นี่
ตราดเนี่ยชัดเจนครับ รอบที่แล้ว ก้าวไกลชนะ
ครับ
แล้วรอบนี้เขาบอกว่าก้าวไกลส่ง ชลธีนุ่มหนู
ครับ
น้องชายของสสตราดเนี่ยลงสอบจครับลงนายกอบจครับ
นี่ ครับ
ตอนนี้ในปี 63เนี่ยคุณวิเชียร คว้าชัยไป
ครับ
คว้าไปนะชนะคุณวิเชียรก็อยู่หลายสมัยนะอดีตประธานหอการค้าที่ตราดรอบนี้เฮียวิเชียรหนาวๆแน่นอน
ครับ เพราะบ้านใหญ่ก็ที่ตราดก็จะซบก้าวไกลด้วย
วิเชียรเป็นนายกอบจตราดมา5 สมัยนะ
ครับ
5 4 20นะพี่วี อ้าวอุดรธานี
อุดรบ้างพี่โอ ยกตัวอย่างอุดรบ้าง
อุดรเนี่ยเป็นถิ่นของสองยักษ์ใหญ่
ครับ
วิเชียรขาวขำ
กับใครครับ
นายกอบจกับสสเพื่อไทยในพื้นที่ครับ
<laughs>
ปรากฏว่ารอบที่แล้ว สสในพื้นที่ขาใหญ่พ่ายก้าวไกลไป
ครับ
และรอบนี้ก้าวไกลส่งคนใหม่ครับลง หลังจากรอบที่แล้วฐานวัฒน์ คณะก้าวหน้าได้แค่180,000ครับเปลี่ยนใหม่ไปเอาอดีตรอง นายกอบจ.คือคณิตศร
ครับ
ขุริรัง เข้ามาชิงเก้าอี้นายกอบจ.นะดุเดือดครับ
โอ้โหนี่ ก็หลายที่นะตราดบ้านใหญ่ก็ซบก้าวไกลอุดรก็อยู่ก้าวไกล โคราชรัตนเศรษฐ์ก็ส่งลูกชายมาก้าวไกล
ดูอีกที่หนึ่ง
นี่ยังไม่พูดถึงปากน้ำอีกนะ
ดูอีกที่หนึ่งนะพี่วีปากน้ำก็เดือดแล้วดูอีกที่หนึ่งเขาบอกที่ปทุมธานีตอนนั้นตอนนี้มีคำถามขึ้นมาว่า
ปากน้ำ ครับ
แจ๊สอะสีอะไร
ไม่ใช่แดง
มีวันนี้เพราะพี่ให้
ถ้ามีวันนี้ไม่เมื่อก่อนสีแดงใช่ไหมแต่ตอนนี้ออกไปทางส้มหรือเปล่า เพราะฉะนั้นยังมีปากน้ำยังมีปทุมอีกที่แนวโน้มจะซบก้าวไกลแล้วก้าวไกลมีแนวโน้มตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนี่คือบ้านใหญ่ที่กำลังฝักใฝ่ ก้าวไกลในการเลือกตั้งท้องถิ่นปลายปีนี้ครับ